สวัสดีครับนะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา กลับมาพบกันช่วงเวลาดีคือเก่าครับ เวลาเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะมื้อนี้มีเมนูมานำเสนอให้ผู้ชมนะครับได้รับชมกัน ครับมื้อนี้มีปอเปี๊ยะทอดครับ นะมีเห็ด นะกำลังหัดเห็ด มื้อนี้มีวันเกิดนะครับเป็นวันเกิดของลูกสาวของผมนะครับเลยมีออเดอร์เข้ามาครับก็เลยต้องเฮ็ด ครึ่งโลครับครึ่งโลเนี่ยคือ1กิโลเลยนี่แหละเฮ็ดให้เขาเจ้านะครับเนาะ ก็มี วิธีการกับวิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆครับมีการจัดเตรียมนะครับผัดเห็ด นะครับใส่ลงไปให้หอมกับกระเทียมนะครับเนาะ ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้หอม ขั้นตอนต่อไปครับใส่วุ้นเส้นลงไปครับ นี่ครับขั้นตอนการห่อนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเนาะ
อยู่บ่แต่ก่อนยังเห็นไลฟ์สดอยู่กับหลาน โรคหัวใจวายเฉียบพลัน ข่าวยืนยันปานฟ้าผ่าใจ ฟังเสียงลำบ่ขาด จนกลายเป็นญาติทางเสียง ลูกทุ่งหมอลำสำเนียง ถ้าเป็นเสียงพรศักดิ์มักหลาย สาวจันกังโกบลอยแพและแม่ของใคร ลำแพนคนไกลบ้านถูกใจ เขามีรักใหม่มาไล่ ใจดำ เสื้อขาดจองปองแจงแปง หนุ่มนานครพนม เมื่อนี้คือน้องหานลมไผไผกะจมให้หำหอนนำ พรศักดิ์ส่องแสง ราชาลูกทุ่งหมอลำ สั่งเดสั่งฟ้าใจดำ มาพรากหมอลำจากไปก่อนกาล ชื่อพรศักดิ์สิยังส่องแสง ใจสิขาดจ้องปองแจงแปง แต่ความฮักแพงยังนานแสนนาน ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรสิอยู่ในใจนิรันดร์ เมื่อใดว่างจากเวียกสวรรค์ ฮ้องเพลงสาวจันทร์มากล่อมโลกแน่เด้อ
นะครับ วิธีการห่อนะครับเนาะ สวยๆ นะครับเนาะ เครื่องอยู่ใน กำลังเดี๋ยวต่อไปสิตำเห็ดนะครับ ตำน้ำพริกเห็ดให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนะครับ เห็ดที่มื้อนึงเขาเตาอบมาครับ ตอนนี้เฮาก็ได้เตรียมที่ได้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เมนูเห็ดนี่ก็คือเป็นเมนูที่ผมมักหลายนะครับเนาะ เห็ดนี่ก็คือต้องจัดเตรียมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ไปหามาใส่ช่องฟรีซไว้ครับ ซั้นสิบ่ได้กินครับ ก็นำมาออกมาละลายแล้วก็มาเข้าเตาอบนะครับเนาะ แล้วก็น้ำพริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมใส่ลงกันไป อบนำกันไปแล้วครับ ตอนนี้ก็สิถึงขั้นตอนการตำแล้วนะครับเนาะ หากินยากครับ ต้องถนอมอาหารแบบนี้ครับเนาะ ปีนี้เห็ดออกมาก็สิไปเก็บคือเก่า <coughs> นะครับเนาะ <coughs> น้ำพริกนะครับ
เป็นพยานคู่ครองสองเฮา
ใส่ลงไป
ขอพ่อเฒ่า
ใส่เกลือลงไปนะครับเนาะ ที่นี่ใส่เกลือลงไปเลย ตัก น่ากินหอมพริก โอ้ย เมนูเด็ดครับ แจ่วเห็ดเด้อ เมนูหมัก ขั้นตอนต่อไปครับ นำเห็ดนะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ เห็ดที่จะเตรียมไว้นะครับ
ขอมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโก้หรูหรา ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
ตำเลยนะครับ
ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ขอพ่อเฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่ สู่ขวัญรักเจ้ากับอ้ายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่ฮอยยิ้มปนน้ำตา
ตอนนี้เป็นถึงขั้นตอนการปรุงครับ ปรุงเครื่องลงไปครับ ใส่ปลาร้าลงไปนะครับเนาะ ปลาร้าครับ พอประมาณนะครับเนาะ จากที่ตำ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับลงไป แล้วก็น้ำปลานะครับ ขาดบ่ได้น้ำปลา เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ตำเลยครับ ตำแบบนี้ครับ ตำแบบนี้ ตำเลย โอ้ น่ากิน น่ากิน ทีนี้ก็ใส่
จั่งใดจั่งใด อ้ายก็ฮักเจ้าเด้อ ถึงแม้ฮักเฮาต้องเจอ คำว่าจบก่อนพบเส้นชัย